เรามาฝึกท่า Hummingbird กันครับ นี่นะครับท่าโอเคครับผม Hummingbird นะครับเป็นท่าในโหมด Quad Double Under นะครับ เป็น four Under ครับผม เรามาดูขั้นตอนการเริ่มฝึกนะครับ จาก Single Under นะครับ สี่ จังหวะนะครับ เอาให้คล่องเอาให้แม่นก่อนนะครับ สี่ จังหวะครับ ประกอบด้วย Side Swing อี บี Wrap นะครับ หมุนตัว Unwrap แล้วก็ Open นะครับ ตามนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำเป็น Double Under ครับผม เป็น สอง จังหวะนะครับ Double Under โดดหนึ่งนะครับ Side อี บี Wrap โดดสอง Turn Unwrap แล้วก็ Open ครับ แล้วก็ทำเป็น quad เลยครับผม ไม่มี triple นะครับ เพราะท่ามันจะไม่จบนะครับ ถ้ามันมี สี่ จังหวะ มันบังคับ สี่ จังหวะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผม มันมันทำเป็น triple ไม่ได้นะครับ ต้องทำเป็น quad ไปเลยครับผม โอเคครับ ท่าพื้นฐานที่ต้องมีนะครับ จะได้ฝึกง่ายนะครับ เริ่มต้นจาก triple under ครับ speed ข้อมือถึงครับ เราจะได้ลุ้นผ่านได้ครับ Quad side open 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 นะครับ อ่า นี่ก็เป็นการวัด speed นะครับ Side อี บี open open นะครับ ท่านี้มี อี บี อยู่ด้วยนะครับ ก็ต้องทำท่านี้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ backward open นะครับ เอาไว้ในจังหวะออกนะครับ เราจะได้ออกได้เร็วนะครับ โอกาสผ่านก็จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประกอบรวมร่างครับ เป็น Hummingbird นะครับ ครับ เป็นท่า quad ที่สวยงาม ดูมีลูกเล่นพลิกแพลงนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ พื้นฐานครบก็ลุยได้เลยครับ เต็มที่ครับ ทำได้แน่นอนครับ